สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook วันนี้ผมจะมาทำไก่คาราเกะชิ้นโตๆหนังกรอบๆแล้วก็เนื้อฉ่ำๆให้ดูนะครับ โอเควันนี้ผมใช้เป็นสะโพกไก่นะครับถอดกระดูกเรียบร้อยแล้ว ก็ผมจะเริ่มหั่นก่อนเลยไก่สะโพกครับผมจะแบ่งหั่น4นะครับหั่นครึ่งไปเลยอย่างนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็หั่นอย่างนี้ มันจะได้มีความฉ่ำเยอะๆนะเอาลงมาใส่ในชามเลยแล้วผมก็จะหมักไก่ด้วยโชยุนะครับ สัก2ช้อนโต๊ะ สาเกอีก2ช้อนโต๊ะ กระเทียมขูด1กลีบ แล้วก็ขิงขูดนะครับ พอๆกับกระเทียม ขูดลงไปเลย ประมาณนี้แล้วก็พริกไทยหน่อยนึงนะครับสักประมาณปลายช้อนชาก็พอแล้วก็ขยำให้เข้ากัน แล้วผมก็จะหมักไว้นอกตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้ไม่ต้องแช่เย็นนะ ฮัลโหลจากนั้นผมจะเตรียมแป้งชุบนะครับผมจะใช้ แป้งมันฮ่องกงนะครับหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้อัตราส่วนประมาณ 60% ผสมกับ แป้งเค้กนะครับ 40% แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะครับกับพริกไทยหน่อยนึง เพื่อให้มันพอมีรสชาติในแป้งนะแล้วก็ ผสมกันให้เข้ากัน คาโนล่าออยล์นะครับผมมองไม่ได้10นาทีนะครับวิธีการเช็คน้ำมันผมจะใช้ตะเกียบไม้จุ่มลงไป นี่ถ้ามันขึ้นฟองแบบนี้ละน้ำมันเริ่มใช้ได้นะครับไก่ที่เราหมักไว้นะครับ หยิบอย่างนี้สะบัดน้ำซอสออกนิดนึงคลุกลงไปในแป้งเลย คลุกให้ทั่วๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็เอาลงทอดเลยนะครับ ผมจะทอดด้วยไฟอ่อนนะครับประมาณ3นาทีแล้วก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวจะทอดอีกทีหนึ่งด้วยไฟแรงนะวันนี้ผมจะทอดทั้งหมด2รอบนะครับ โอเคครบ3นาทีผมจะเอาไก่ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับให้มันเย็น แล้วเดี๋ยวผมจะทอดใหม่ด้วยไฟที่แรงนะครับเพื่อเพิ่มความกรอบแล้วก็ให้มันกรอบนานขึ้น พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับแล้วก็เอาไก่ลงไปทอดใหม่อีกรอบหนึ่งเลย ผมจะทอดต่ออีกสักประมาณ1นาทีถึง1นาทีครึ่งนะครับเพื่อให้แน่ใจว่ามันกรอบ 100% เสร็จ ไก่ทอดคาราเกะนะครับ ก็วันนี้ ผมจะกินคู่กับ เกลือกับพริกไทยบดนะ ชิมกันเลยดีกว่า ผมว่าดีมากเลยนะ ความฉ่ำในเนื้อมันอะ รสชาติใช้ได้แล้วนะ มีรสชาติ เค็มหอมแล้ว แต่ว่าผมอยากจะจิ้มเพิ่มกับ เจ้าพริกไทยกับเกลือแบบนี้นิดนึง จิ้มนิดเดียวพอนะครับ อยากรู้รสชาติมันจะเพิ่มขึ้นอีกไหม แบบนี้ดี ก็บีบมะนาวหน่อย วันนี้ไม่บีบหมด บีบนิดหน่อยพอ ประมาณนี้ แล้วก็ จิ้มกับเกลือพริกไทยแบบนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะ จริงๆแล้วไก่คาราเกะเนี่ยเหมือนจะทำยากนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ยากมากนะครับ มันสำคัญที่ว่า ส่วนผสมของแป้งแล้วก็ความร้อนของน้ำมันเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย